Health Me Happy ในช่วง Health Me Hungry
Help me hungry
Help me hungry.
กลับมาอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้พี่หมอมจะพามาทำเมนูอะไรคะ
ก็ยังคงคอนเซปต์อร่อยง่ายได้สุขภาพนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากที่จะเพิ่มเส้นใย
ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องขับถ่ายนะคะแล้วที่สำคัญคือไม่อยากอ้วนหรือเมนูอะไรที่กินได้ระหว่างมื้อแล้วแบบรู้สึกไม่ทรมานเออไม่ทรมานแคลอรี่นะคะ
อืม ค่ะ อยู่ท้องค่ะ
ก็อันนี้เลยค่ะนำเสนอเมนูสลัดเต้าหู้ย่างค่ะ
อืม ได้ค่ะ โอ้ แค่ฟังก็น่าทานแล้วค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องทำอะไรบ้างคะ
เอาใจคนสายวีแกนนะคะหั่นเต้าหู้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ หั่นเต้าหู้
<laughs> อันนี้เนี่ยเป็นเต้าหู้บุกนะคะเป็นบุกเห็ดหอมนะคะ
อันนี้นะคะ หั่นแบบไหนดีเอ่ย
ใช่ค่ะ เอาตามแบบที่เราจะเอามาย่างอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ได้โอเค โอเค ความหนาประมาณนี้นะคะ
อ่าได้เลยค่ะ แล้วก็หมอก็จะเตรียมเป็นสาหร่ายวากาเมะนะคะ ตัวสาหร่ายนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมถึงจะต้องมีสาหร่ายเมนูญี่ปุ่น
อือหือค่ะ
อืม มีไอโอดีนนะ
อืม
เออ ก็จะช่วยเรื่องของ อ่า คอพอกนะ อ่า ก็คือเรื่องของไอโอดีน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือสารแคโรทีนนะคะ
อืม
คลอโรฟิลล์อ่า ก็จะช่วยสำหรับเป็น antioxidant แล้วก็ตัวเส้นใยด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
เรียบร้อย
ผักเนี่ยเรามาได้ทุกชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเห็ดของน้องควีน
ได้เลยค่ะ
นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราก็จะย่างกันนะ
พร้อม ค่ะ
เราตั้ง ตั้ง ตั้งเตาละ แล้วก็
ให้ร้อนๆนิดนึงใช่ไหมคะ
น้ำมันค่ะ ก็จะเป็น
น้ำมันใส่เยอะไหมคะ
น้ำมันมะกอกหรือรำข้าวก็ได้ใส่นิดหน่อยพอค่ะ
นิดพอไหมคะ
พอค่ะ ได้เลย
จริงเหรอคะ
เชื่อมั่นในกระทะ จริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้
โอ้โห หนูว่านิดไปเดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
นิดไปค่ะ
ประมาณนี้อะค่ะ
จริงค่ะ น้ำมันเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ต้องกลัวมากนะ ถ้าเราไม่มีน้ำตาล
ค่ะ อ
อ่า
ื ม
คือในปัจจุบันนะอาหารสุขภาพอะค่ะ
เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปตรวจใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ไปตรวจ
ค่ะ
ควีนตรวจสุขภาพครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ครั้งสุดท้ายก็น่าจะกับพี่หมออ้อมเนี่ยค่ะ
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมตอนก่อนไปประกวด
ใช่ค่ะก็ ก็นานใช้ได้แล้วค่ะจะจะปีหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะก็เหมือน เหมือนเป็น check up ย่อยๆนะเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะ
เราก็จะเอามาว่า เนี่ย ตอนนั้นเป็นยังไง
ค่ะ
สุขภาพน้องควีนเป็นยังไง หนูเอาเห็ดมาด้วยไหมลูก หนูใส่เห็ดไหม
เอาค่ะเอา หนูคิดว่าน่าจะดีขึ้นค่ะ
อ่า ค่ะ ก็ดีเลยนะ จากการที่เรา เราได้ตรวจสุขภาพกัน บอกอะไรหนูได้บ้าง
ค่ะ
คือใน ในวัย ในวัย
ค่ะ
ยี่สิบอะ ยังไม่ สามสิบอะเขาสนใจ
อืม
check up กันขนาดไหนอะควีน
หนูว่าน้อยส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเออก็เรายังไม่ถึงเลขสามเราก็ยังไม่ตรวจร่างกายเรา symptom มันยังไม่ทันโชว์
อ่า คือเพื่อนๆน่ะยังไม่ค่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเอาเท่านี้กันก็ได้
จะตรวจก็ต่อเมื่อแบบหนึ่งประกันหรือว่าที่ทำงาน request
อ่า
แต่ตอนนั้นน่ะมันอาจจะช้าเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าพอมันมีโอกาสได้ตรวจเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะแบบได้ป้องกันก่อนนะคะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยช่วงนี้เรากินไอ้นี่มากไปนะเราต้องลดปริมาณตรงนี้หรือว่าส่วนไหนที่เราจะต้องเพิ่มต้องลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับได้เตือนตัวเองไว้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ เอ
หอมมาก
หอมไหม
หอมค่ะก็คือต้องทำให้มันแบบสีน้ำตาลเบาๆนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นทองทองค่ะจากนั้นน้องควีนจัดจานสลัดเลยลูก
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเอาผักสลัดอะไรก็ได้ที่อยากทานลงไปเลย
ใช่ค่ะ หนูจัดเลย เขาบอกว่าเด็กไทยเราอะ รู้จักผักไม่เกิน สิบหก ชนิด
ว่าแล้วว่าต้องโดนเพราะเมื่อกี้คุยแล้วก่อนเข้ารายการว่ารู้หรือเปล่า
เมื่อกี้
บอกว่าไม่รู้ค่ะกินอย่างเดียว
<laughs> รู้ รู้แต่ว่ามันเขียวๆเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ สะระแหน่โหระพากะเพราอันไหนก่อน ไหนคือผักชี
ยังเหรอ อุ๊ยอายเขา
<laughs> เอ็นดูแบบเดี๋ยวนะ
อันนี้ไอซ์เบิร์กหรือเปล่าคะ
อันนี้ผักกาดแก้วค่ะ <laughs> เอาใส่ไปเลยค่ะ ควีนก็กำลังจะใส่ผักกาดแก้วนะคะ ผักพวกนี้เราจะรู้จักบ่อยเนาะ เพราะว่าเรา
ค่ะ
เราคุ้นชิน ต่อไปเนี่ยหมออ้อมก็จะมาทำควิสเรื่องผักดีไหม
อุ๊ย
สน
พี่หุมอยากอยู่นะ
ก ตอนเราเรียนแพทย์แผนไทย เราก็จะจำสมุนไพรไทยแปลก
ค่ะต้องจำชื่อเยอะใช่ไหมคะ งั้นเรายังกินได้อีกมากมายเลย
ๆใช่ เรายังกินได้อีกมากมาย ก็รวมเห็ดไปด้วยนะคะ เห็ดก็คือเป็นหนึ่งในพืช
ค่ะ
คำว่าพืชของหมอคืออะไรรู้ไหม อะไรก็ตามที่ไม่มีขาและโตได้เอง
ค่ะ อ
อืม
ืม
คำจำกัดความเดี๋ยวนี้ก็คือเป็น whole food plant based อะค่ะ
นี่ นี่
plant based คืออะไรที่แบบ
สลัดเน่
คำว่าสลัดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอา
ผักอะไรก็ได้
เอาผักอะไรก็ได้ เอาตัวใบ เห็นไหมคะ เอาตัวใบมาใส่ หรือผักชีเชื่อไหมญี่ปุ่นเขาฮิตผักชีมาก
อืม
มีร้านที่ทำแบบผักชีทั้งของคาวของหวาน
ค่ะ โอ้
อืม ค่ะ
อร่อยนะคะผักคือผักทุกอย่างเนี่ยมันจะมีรสชาติของมันนะคะ
ทั้งหมดเนี่ย ค่ะ อ่า ผักชีใส่ไป
อันนี้ผักชีฝรั่งนะคะ
ฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ
หรือว่าผักชีลาวคะไม่แน่ใจ
ผักชีลาวค่ะ <laughs> อันนี้ผักชีฝรั่ง หรือบางคนใช้คำว่าผักชีใบเลื่อย
อ๋อผักชีเบอร์รี่
อ่า อันนี้ควีนก็มาผักชีใบเลื่อยใส่ไปอ่ะ
เรียบร้อยค่ะพี่หมอ
พออันนี้นะคะ คือเนื่องจากว่าเป็นสลัดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะนะคะ เราก็จะแบบเป็นลักษณะของการกินโปรตีนกับผักนะคะ
ค่ะ
ใดๆก็ได้ หมออ้อมก็จะใส่เป็นซอสญี่ปุ่น
ค่ะ อื
ปึ๊บ แล้วก็จะปิดไฟ
ม ค่ะ
ค่ะ กลิ่นเขาก็จะแบบ
ใช่ดีมาก
หอมและใช่ อ่า
อันนี้ปิดไฟแล้วแล้วเราก็แค่พลิกมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นลายแบบ texture นัวๆเบาๆ ทุกอย่างก็จะไม่มีน้ำตาลนะคะปราศจากน้ำตาล
ค่ะ
อันนี้ก็ให้คนรักสุขภาพนะคะ กินได้ แล้วก็มีเมนูน้องเห็ดด้วย เอาละ อืม เอาสาหร่าย เอาสาหร่ายมาใส่ด้วยไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะจานนี้แคลน้อยมากๆเพราะว่าควีนเคยอ่านข้างกล่องอะค่ะ
ค่ะ
ว่าแบบกินสลัดถุงนึงอะแบบประมาณห้าสิบแคลเองมั้งคะน้อยมากเลย
อืม ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แบบนี้เราต้องกินอย่างน้อยๆห้าจานนะคะ
ค่ะ แคลน้อยมาก กินกับแล้วก็พี่อะชอบ
ค่ะ
ชอบเอาสาหร่าย
ค่ะ
ใส่ตรงนี้หน่อยนึง
มะเขือเทศแอดนิดนึงไหมคะ
ค่ะ มะเขือเทศได้เลยค่ะ เป็นสี
นี
แดงๆค่ะ
่ แบบนี้ไปเลยค่ะนิดนึงค่ะนิดนึงเพื่อความสวยงามแล้วก็บำรุงสายตาค่ะ
โอเค ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สลัดนะคะ
ชึบ
ก็เรากันน้ำมันมะกอกไว้นะคะจริงๆน้ำมันมะกอกก็เป็น
ค่ะ
ก็เป็น good fat ที่
ค่ะ
ลดการอักเสบ
อื
ลด inflammation นะคะ
ม
เราก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อย
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
แล้วตามด้วย
งาช้างอ๋อไม่ใช่ งาค่ะ
<laughs> งาขาวงาดำคั่วค่ะเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็น
<laughs> โอ้เรียบร้อยแล้ว
สลัดเต้าหู้ย่าง
นี่เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆวันนี้นะคะ ก็
ค่ะ
อยากให้ทุกคนลองไปทำตามเผื่อแบบ create สิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็แบบ add อะไรเพิ่มรสชาติเป็นยังไงก็มาเล่าให้พวกเราฟังกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ค่ะ
ในครั้งต่อๆไปพี่หมอก็จะเอาเมนูแบบ
อร่อยง่ายได้สุขภาพนะคะเอามาแจกทุกคน
ง่ายๆ ค่ะ ได้สุขภาพมา อืมแน่นอนค่ะ ก็รอติดตามต่อไปนะคะ ว่าเราจะเอาเมนูอะไรมาให้ทุกคนลองทำแล้วก็ลองทานค่ะ
ค่ะ
Health Me Hungry.